ราคาทองคำยังปั่นป่วนหนักหลังศาลอุทธรณ์สหรัฐไฟเขียวโดนัลด์ทรัมป์ลุยเก็บภาษีต่อทำให้ราคา gold spot ร่วงจาก สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ลงแตะ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมนะครับวันนี้ต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นวันปิดเดือนพฤษภาคมราคาทองคำอาจจะมีการเคลื่อนไหวผันผวนได้นักลงทุนต้องใช้การลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเหล็กของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดเรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับเช้านี้หลังจากที่เปิดตลาดตั้งแต่ เก้าโมงเช้ามาจนถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีราคายังคงขยับบวกอยู่ห้าสิบบาทนะครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าร้อย บาทขณะนี้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทจุดห้าสิบสอง สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดหกสี่ บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าแม้ว่าราคาทองคำจะมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นมาในสัปดาห์นี้นะครับแต่ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญที่ระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทได้จึงแนะนำให้แบ่งขายทางรายที่ระดับดังกล่าวนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์เชิงรับรอสะสมบริเวณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ตัดขาดทุนหากราคาหลุดในระดับ ห้าหมื่นสี่ร้อย บาทลงไปนะครับส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงผันผวนนะครับก่อนจะมาปิดตลาดในแดนบวกได้สามสิบดอลลาร์โดยช่วงต้นราคาถูกเทขายอย่างหนักนะครับลงมาทดสอบระดับ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ก่อนจะดีดกลับไปแตะจุดสูงสุดของวันที่ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์และช่วงท้ายก็ถูกเทขายลงมาปิดตลาดที่ สามพันสามร้อยสิบแปด ดอลลาร์แล้วก็ยังมีแรงขายต่อเนื่องนะครับทำให้เช้าที่ผ่านมาราคาลงทดสอบที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ทางนี้ราคา gold spot ได้รับอิทธิพลจากผลการตัดสินของศาลอุทธรณ์ที่ระบุว่าประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงสามารถเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้และก็ภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมต่อไปได้โดยใช้กฎหมายฉบับอื่นๆเข้ามาเป็นตัวสนับสนุนนะครับเป็นเหตุให้ราคาทองคำโลกมีการเร่งตัวขึ้นขณะที่ดัชนีดอลลาร์ก็ปรับตัวลดลงต่ำกว่าหนึ่งร้อยหน่วยครั้งนะครับจากความไม่แน่นอนทางด้านการค้าโลกนะครับส่วนการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนี้ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งปีหกแปดประมาณการครั้งที่สองออกมาที่ลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าที่คาดการณ์ที่ระดับลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ออกมาที่ สองแส สี่หมื่น ตำแหน่งสูงกว่าที่คาดการณ์ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะครับส่วนคืนนี้ก็ยังมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐนะครับก็คือดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะครับหรือว่าดัชนี พี ซี อี เดือนเมษายนโดยเมื่อเทียบเป็นรายเดือนคาดว่าดัชนี Core พี ซี อี จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเทียบเป็นรายปีคาดว่าดัชนี Core พี ซี อี จะเท่าเดิมที่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนดัชนีรายได้ส่วนบุคคลเดือนเมษายนคาดว่าจะลดลงแตะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลเดือนเมษายนคาดว่าจะลงแตะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวเลขก็มีทั้งเป็นผลบวกและก็ลบกับราคาทองคำสลับกันไปนะครับแต่ว่าช่วงนี้เองไอ้ตัวเลขดัชนีต่างๆตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเองก็จะไม่ส่งผลต่อราคาทองคำมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดก็ยังโฟกัสในเรื่องของสงครามการค้าแล้วก็ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์อยู่นะครับนักลงทุนก็ต้องวางแผนด้วยความระมัดระวังนะครับไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold มองว่าเช้าวันนี้ราคา gold spot ปรับตัวลงด้วยคำสั่งของศาลการค้าสหรัฐให้ระงับมาตรการภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับทำให้ราคาในช่วงเปิดตลาดร่วงลงอย่างหนักจาก สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ไป สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับก่อนที่ราคาจะเริ่มดีดกลับมาอีกครั้งนึงประกอบกับหลังจากนั้นไม่นานคณะบริหารของประธานาธิบดีทรัมป์ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลนะครับแล้วก็ศาลมีคำสั่งผ่อนผันชั่วคราวทำให้มาตรการภาษีต่างๆก็ยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไปนะครับแล้วก็วันเดียวกันเองทางประธานาธิบดีทรัมป์ก็กลับมาขู่ประธานเฟดนะครับให้เร่งลดอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาจนทะลุจุดเปลี่ยนสำคัญที่ สามพันสามร้อยเก้า ดอลลาร์อีกครั้งแล้วก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ภาพรวมการขึ้นต่อยังคงดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้มีเหตุการณ์พลิกผันของสถานการณ์ซึ่งจะส่งผลต่อราคาทองคำได้นะครับโดยกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาทองคำย่อตัวให้ open long เล่นรอบที่ สามพันสามร้อยหก สามพันสองร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ สามพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับเคร่งครัด stop loss ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า สามพันสามร้อยสามสิบแปด แล้วก็ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ด้าน ที ดี ซี คาดการณ์การเคลื่อนไหวราคาทองคำ gold spot ว่าจะเป็นลักษณะของ sideway down นะครับค่ายแนวรับที่ สามพันสามร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขณะที่ จี แคป Gold มองว่าวันนี้ราคา gold spot เข้าใกล้ระดับสูงสุดรายวันของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ระดับ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับหากราคาเปลี่ยนรายวันเหนือระดับนี้ได้มีแนวต้านถัดไปที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในทางกลับกันหากราคาร่วงลงต่ำกว่า สามพันสามร้อย ดอลลาร์อาจเปิดทางให้ราคาลงมาทดสอบในระดับที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็หากหลุดในระดับนี้มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อนะครับไปยังเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบ วัน ปัจจุบันอยู่ที่บริเวณ สามพันสองร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันที่ สามพันสามร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ สามพั พันสามร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์นี่คือภาพรวมที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทาง วาย แอล จี นะครับมาดูมุมมองกันเลยครับศาลการค้าศาลอุทธรณ์มีการตัดสินสลับกันไปมาอย่างนี้ทำให้ราคาเคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวนเลยกันแนวโน้มทิศทางราคาทองคำจะไปยังไงต่อนักลงทุนควรจับตากันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ